สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม อยู่ในแปลงฝรั่งเช่นเคยเนาะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องฝรั่งพันธุ์หนักพันธุ์เบาดีกว่าสำหรับมือใหม่เนาะพี่ๆที่เริ่มต้น อยากปลูกฝรั่งเนี่ย มันช่วงนี้สายพันธุ์มันเยอะมากๆเนาะ แล้วก็บางครั้งก็ มีสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาเยอะรวมถึงสายพันธุ์เก่าๆที่ มิจฉาชีพเลยเรียกว่ามิจฉาชีพเลยนะมันไปเอาต้นเพาะเมล็ดมาขายก็อีกเยอะเนาะวันนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องพันธุ์หนักพันธุ์เบาของฝรั่งให้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าเราควรเลือกปลูกแบบไหนดีแต่ต้องบอกก่อนว่าต้องไม่ได้ชี้นำใดๆเพียงแต่เอาข้อมูลมาให้พี่ๆพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการเลือกปลูกกันเอาละกันเดี๋ยววันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนี่ คุยกันในแปลงฝรั่งแตงโมอย่างฝรั่งแตงโมเนี่ยถือว่าเป็นฝรั่งพันธุ์เบาฝรั่งพันธุ์เบากับฝรั่งพันธุ์หนักเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่นะ คือใบ อ่ะเดี๋ยวเด็ดให้ดู ปึ๊บ อันเนี้ยฝรั่งพันธุ์เบาจะใบเรียวออกเรียวแทบทั้งหมดเลยเดี๋ยวฝรั่งพันธุ์หนักต้องไปเด็ดใบมาให้ดูแต่ร้อน เดี๋ยวตัดตัดภาพมาตรงนี้เลยแล้วกันสักครู่ครับผม อันนี้ตระกูลพันธุ์หนักเนาะพันธุ์หนักเนี่ยใบแดงใบกลมแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นพันธุ์หนักเหมือนกันอันนี้ม่วงจักรพรรดิ พันธุ์หนักนะ อันนี้ แดงอโยธยา อันนี้ก็พันธุ์หนัก ใบแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่อย่างนี้ สีสะเกตสอง ยังไม่รู้ว่าหนักหรือเบาเพราะว่ายังไม่ได้โน้มเอากิ่งอย่างเดียวแต่ดูทรงน่าจะติดง่ายกว่า เพราะว่า เนี่ย หลังจากตอนนะพอตัดยอดตอนตอนปุ๊บแล้วมันแตกเลย แล้วใบเรียวเรียวแบบนี้ เพราะอันนี้ยังไม่ได้ชิมก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลให้พี่ๆสักเท่าไหร่ อย่างนี้ พันหนักเอ้ยพันเบาใบเรียวหงจ้นสือ ใบเรียวเห็นไหม อันนี้หงจ้นสือ อืมดูลูก อันเนี้ยพันเบา อันนี้ พวกเฝอหงต้องจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ต้องดู อันนี้อะไรเนี่ย หงต้าเส้นใบกลมอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นพันธุ์หนักแต่เลเวลของพันธุ์หนักเนี่ยมันก็จะมีเลเวลของการ ติดยากติด อ่าติดยากติดง่ายไม่เหมือนกันดูเลย มันเมื่อกี้อะไรนะ ลืม หงต้าเส้นอันนี้ต้นไม่ได้ทำอะไรนะ มีโน้มลงข้างบ้างก็เริ่มติด ก็ดูเหมือนจะติดง่าย อ่ะอย่างเงี้ย ใบใบกลมอย่างเงี้ยนะ พันธุ์หนักเลย พันธุ์หนักก็จะเป็นตระกูลของลูกของหงเปาสือ เป็นการผสมพันธุ์กันระหว่าง หงเปาสือเนี่ยเป็นต้นแม่ แล้วก็จะเอาเกสรของสายพันธุ์อื่นๆมาผสมอีกที มันก็จะมีความเป็นเป็นฝรั่งพันธุ์หนัก ฝรั่งพันธุ์หนักเนี่ยจะติดลูกช้าหน่อย แล้วก็ช่วงแรกให้ผลยังไม่ค่อยดก แล้วก็กรรมวิธีในการ ดูแลเนี่ยจะยากกว่าฝรั่งใบใบเรียว ใบแคบหรือฝรั่งพันธุ์เบาพอสมควร อ่ะเดี๋ยวหาล่มๆคุยกันต่อเถอะ กี่ร้อน นี่จุดประสงค์ของการ ทำซุ้มแบบนี้คือ ต้องสามารถทำคลิปได้ทั้งวันทำงานได้ทั้งวัน ข้างล่างเนี่ยปลูกผักด้วยกำลังรื้อแปลงผัก ที่เก็บไปแล้วเนาะเราก็ปลูกด้านล่างนี้ไปเลย นะ มีเลดโอ๊ก อ่ะพาไปเดินดูเฉียวๆสักหน่อย นอกเรื่องอย่างนี้ยังไง กำลัง อันนี้เก็บกินไปแล้วนะเราก็จะรื้อปลูกที่เดิมนี่แหละ เห็นไหม เอาใต้ต้นนี้เลยเพราะว่าแสงยังพอได้อยู่ ในช่วงนี้ร้อน อันนี้เฟลเล่ เหลือหนึ่งกอยังไม่ได้ตัด ตรงไหนตัดไปแล้วต้องก็จะรื้อแล้วก็ปรับดินนิดนึง แต่ไม่ได้ผสมดินอะไรใหม่นะ ลงปลูกเลยแล้วค่อยบำรุงด้านบนอ่ะคุยกันต่อสำหรับเรื่องพันธุ์เบาและพันธุ์หนัก ก็อย่างที่พาดูเนาะ จำแนกเบื้องต้นได้ด้วยใบ ลักษณะการติดผลเนี่ยฝรั่งพันธุ์หนักเนี่ยเขาจะ ใช้พลังงานในการทำผลในการสร้างผลค่อนข้างค่อนข้างเยอะเราต้องบำรุงให้ถึงบำรุงให้ถึงหมายความว่าใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วงใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอให้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็เรื่องสภาพอากาศก็ เป็นที่อ่อนไหวของฝรั่งพันธุ์หนักพอสมควรอันนี้จากประสบการณ์เนาะจากที่เราเก็บข้อมูลแล้วก็ดูพฤติกรรมของฝรั่งพันธุ์หนักอย่างเช่นหงเป่าสือต้องเรียกขอเรียกว่าหงเป่าสือแล้วกันตระกูลใบกลมทั้งหมดยังถือว่าเป็นพันธุ์พันธุ์หนักแทบทั้งหมดเนาะ แต่เลเวลของการติดง่ายติดยากก็แตกต่างกันไปแต่ถ้าเป็นฝรั่งใบแคบ ฝรั่งใบเรียว แตงโม เฟิร์นหงมี่หงจ้วนสือ ถ้าสามพันนี้นะไม่ต้องทำอะไรมันอะ คือ ต้นสมบูรณ์ ออกเอง ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งโน้มลูกยิ่งเยอะ เนี่ยอันนี้ถึงขั้นแบบห่อนอกถุงมันยังสวยยังออกอันนี้ห่อผิดนะเห็นไหม <laughs> ไม่ได้ห่อเข้าถุงมันเป็นถุงสำเร็จแล้วเนาะสวมแล้วก็แม็กเลย ในบ้านน่าจะสวมพลาดอะ เลยออกนอกถุงมาอย่างนี้เลย อันเนี้ยตระกูลพันธุ์เบาแน่เนี่ยลูกเนี่ยเห็นไหม ติดง่ายลูกดกเพราะฉะนั้นน่ะต้อมถึงแนะนำว่า มือใหม่ที่จะปลูกฝรั่งจริงอ่ะแนะนำว่ามาเริ่มต้นที่พันธุ์เบาหรือใครงบประมาณไม่เยอะไปเริ่มที่ไส้ขาวเลยก็ได้ กิมจูสุยมี่เนี่ยจัดเป็นพันธุ์เบาหมดปลูกง่ายลูกดกแต่ถามว่าไอไอตัวพันธุ์หนักเนี่ยมันปลูกยากไหมถ้าเรามีวิธีจัดการแปลงที่ที่โอเคให้ปุ๋ยสม่ำสม่ำเสมอน้ำสม่ำเสมอ แล้วจะทำเชิงพาณิชย์อะทำได้ เราอย่างที่บอกแต่ถ้ามือใหม่จริงๆปลูกไว้กิน ก็ทำได้มันมันก็แค่ เราดูแลสม่ำเสมอแต่ถ้า จะปลูกเชิงพาณิชย์เลยแล้วไม่ได้มีเวลาดูแลคือมีเวลาแค่ให้ปุ๋ยตามรอบไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากไปพันธุ์เบาก่อนเลยได้ตังค์ได้ทุนคืนก่อนแน่นอน แต่ถามว่าเรื่องความอร่อยนะความอร่อยเป็นรสนิยมของส่วนบุคคล แต่ต้อมก็ยังบอกว่าหงเปาสือเนี่ยยังเป็นราชาของ ฝรั่งไส้แดงที่สุด หงเปาสือเป็นฝรั่งพันธุ์หนักนะแต่รสชาติดีแต่รสชาติดีเนี่ยขึ้นอยู่ด้วยว่าอายุต้นได้ปุ๋ยถึง ช่วงฤดูกาล หงเปาสือถ้าปลูกหน้าฝนนี่นะจืดทำยาก ถ้าถ้าไว้ลูกหน้าฝนนะนะก็จะ รสชาติเนี่ยจะอ่อนไหวง่ายจะไม่มีความจะไม่ค่อยนิ่งแต่ถ้าเป็นหงเปาสือหน้าหนาวนะ รสจัดอร่อยกว่าทุกพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องรสชาติเนี่ย อืมมันอยู่ที่ที่ความชอบแต่ในตลาดนะตอนนี้นะฝรั่งไส้แดงมันมันเป็นอะไรที่ยังไม่แพร่หลายอะเราไม่ได้เหมือน เวลาเราไปตลาดเราเห็นกิมจูกองขายอยู่อย่างเงี้ยเราหาซื้อได้ง่ายแต่ไส้แดงเนี่ยถ้าจะทำเชิงพาณิชย์จริงๆนะต้องว่าเล่นพันธุ์เบาก่อนดีกว่า ปลูกเพื่อได้จำนวนเพื่อส่งแม่ค้าอย่างต่อเนื่องหรือมีผลผลิตขายอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ไปได้แต่ถ้าเราปลูก พันธุ์หนักแล้วไม่ได้มีเวลาดูแลไม่เข้าใจธรรมชาติเขาอันเนี้ย ก็จะเป็นปัญหานิดนึง ไม่ได้โจมตีหงเปาสือนะต้อมยังบอกว่าหงเปาสือปลูกได้ แต่ถ้ามือใหม่อยากเริ่มต้นจริงๆไปนู่นเลยนี่แหละตระกูลพันธุ์เบานะเฟิร์นหงมี่ก็ได้ราคาต้นก็ไม่แพงแล้วตอนนี้เฟิร์นหงมี่หงจ้นสือแตงโม แต่ก็ไปเรียนรู้ลักษณะเขาอีกทีหนึ่งว่าแตงโมเนี่ยเมล็ดเยอะหน่อย อ่าหง หงเฟิร์นหงมี่เนี่ยก็จะไม่ค่อยอมเปรี้ยวมันก็จะรู้สึกว่า รสชาติมันจะบางๆนิดนึงแต่ถามว่าหวานไหมหวานเพราะยิ่งปลูกแบบอินทรีย์ยิ่งปลูกโดยไม่เร่งเขาเนี่ยก็หวาน อันนี้ข้อแตกต่างของของระหว่างพันธุ์เบากับพันธุ์หนักก็แค่นี้เองเรื่องการให้ผลผลิต โดยที่ ถ้าบางแปลงนะบางแปลง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางแปลงพี่ๆหลายท่านสั่งพันธุ์ไม้จากต้อมไปแล้วไปปลูกบางที่หงเปาสือไม่ต้องทำอะไรก็ดก อย่างสวนพี่ พี่ที่เมืองกาญนะเนาะสวนพี่จุ๋ม อันนั้นน่ะพื้นที่เขาเหมาะสมสภาพอากาศได้ทำยังไงก็ดกทำยังไงลูกก็ไม่ร่วงอันนี้ก็ถือว่า จะเรียกว่าโชคก็ คือเป็นความเหมาะสมของพื้นที่อะเนาะแต่ถ้าบางพื้นที่อะหลายๆท่านสองปียังไม่ติดลูกยังร่วงอยู่ก็มี เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือก พันธุ์เบาหรือพันธุ์หนักแล้วแต่พี่เลยถ้ามีเวลาดูแลจัดการตามที่ต้อมเคยทำคลิปไปเนาะให้ปุ๋ยสม่ำเสมอตัดแต่งทรงพุ่มให้สม่ำเสมอเรื่องน้ำอย่าขาดสภาพอากาศถ้าร้อนไปสเปรย์น้ำช่วยหรืออะไรประมาณนี้ทำขั้นตอนที่ถูกต้องครบถ้วนดูแลอย่างสมบูรณ์หงเปาสือก็สามารถปลูกขายเชิงพาณิชย์ได้ฝรั่งพันธุ์หนักทุกพันธุ์ปลูกได้หมดถ้าเข้าใจธรรมชาติ เนาะก็อยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนที่จะ มือใหม่ก่อนที่จะมา มามาทำผลผลิตขาย ต้อมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเห็นฝรั่งเนี่ยก็ ด้วยความที่มันปลูกง่ายให้ผลผลิตไวแต่มันก็ยังมีข้อมูลที่ยังมีบางพันธุ์ที่ต้องเข้าใจทำความเข้าใจกับธรรมชาติของเขาด้วย สำหรับมือใหม่นะต้องให้สามสายพันธุ์เลยหงจ้วนสือยืนหนึ่งเลยรสชาติดี นิ่งทำผลง่าย สองนี่เฟิร์นหงมี่ กรอบฟู แต่ไม่ค่อยอมเปรี้ยวแต่รสชาติก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ได้หนีกันเยอะแต่เขาจะไม่อมเปรี้ยวเหมือนหงจ้วนหงจ้วนจะอมเปรี้ยวด้วยมันจะครบรสเป็นสามรสส่วนแตงโมแตงโมก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยอมเปรี้ยวอมหวานรสชาติจัดจ้านแต่เมล็ดเยอะแต่ที่สวนต้อมเมล็ดน้อย เมล็ดไม่เยอะเฉาะยังไงก็ แทบทุกลูกเลยยิ่งเราปลูกไม่ได้เร่งนะปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้นะ เมล็ดน้อยอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวต้อมคิดว่า ผลไม้แทบทุกชนิดนะเนาะถ้าเขาต้นต้นเขาเนี่ยสมบูรณ์สุดขีด ไม่ได้ถูกเร่งไม่ได้รู้สึกว่าต้นจะตาย เมล็ดเขาอาจ อ่านี่ความเข้าใจส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวเขาก็ไม่จำเป็นต้องสร้างเมล็ดเยอะๆเพื่อจะขยายพันธุ์หรือสืบพันธุ์ต่อไป เดี๋ยวผ่าให้ดูเลยไหมอยากดูไหม อยากดูไหมอยากดูแตงโมที่สวนไหมมี ใช้ได้อยู่ลูกหนึ่งพอดีอ่ะเดี๋ยวไปหามีดก่อนเนาะถือว่าเป็นการปิดคลิประหว่าง ฝรั่งพันธุ์หนักกับฝรั่งพันธุ์เบาเพื่อประกอบการตัดสินใจมือใหม่แนะนำไปพันธุ์เบาเลยครับ ปลูกง่ายๆทำความเข้าใจเขาก่อนหรือใครจะเริ่มด้วยพันธุ์หนักเลย ก็อย่าเพิ่งปลูกเยอะเข้าใจธรรมชาติค่อยๆปลูกค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆขยายพันธุ์ด้วยตัวเองไปอันนี้จะทำให้เราเสี่ยงกับการลงทุนน้อยแต่ถ้าใครมีกำลังมีแรงงานมีเวลาลุยเลยทุกสายพันธุ์ปลูกได้หมดฝรั่งโอเคเดี๋ยวต้องไปหามีดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเฉาะฝรั่งก่อนปิดคลิปกันครับผม แดงทะลุเปลือกอยู่พอดี เราไปชิมมัน แตงโม มาดู เป็นยังไง เออแต่จริงๆยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เอาเฉาะมันตรงนี้เลยแล้วกันสักครู่ครับ นะ แตงโมที่สวน ผ่าครึ่งเลยจะได้ดูว่า เมล็ดเป็นยังไง หลุดแล้ว ชู เห็นไหม เมล็ดมีเท่านี้แล้วเวลาสับนะ เมล็ดมันจะล่อนออกจาก คือเมล็ดมันไม่กระจายอ่ะมันรวมตัว นี่ นะ มันกระจุกอยู่ที่เดียวแค่นี้เองบางๆแล้วดูความหนาของเนื้อ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอตัวเข้าร่วมก่อนร้อนไปแล้วสวัสดีครับ